นี่ก็จะเป็น สถิตินะครับนะสถิตินะทีนี้เราไปดูสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับจะใช้ตัวใดในการ คำนวณเนาะ วิธีทำนะครับตั้งด้วยรางวัลที่หนึ่งนะเจ็ด สองเจ็ดนะครับสองศูนย์สองนี่คือสูตรแรกหลักหน่วยนะครับ สูตรที่สองนะครับเป็นเจ็ดสองเจ็ดนะครับสองศูนย์สองนะครับ นะครับ สูตรแรกนะครับใช้หลักพันนะครับสองครั้งนะครับ หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับอ่ะ เอามาบวกกันนะครับบวกกันนะครับ <laughs> แอดเขียนบวกเฉยเลยอ่ะเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับมาตัวหลังนะบวกสองนะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับก็จะเป็นผลลัพธ์ออกมา สี่บวกสี่เป็นแปด แปดไปบวกสองก็จะเป็นศูนย์นะครับ บวกคงที่เลขสองนะครับก็จะเป็นเลขสองนะครับบวกสามคงที่นะครับเป็นเลขห้านั้น สูตรแรกของเราก็คือศูนย์ สอง ห้านะครับในสูตรหลักหน่วยบน สูตรแรกนะครับ ในส่วนสูตรที่สองนะครับ ก็จะใช้หลักหมื่นนะครับจำนวนสองครั้งนะครับนะ บวกนะครับเลขคงที่นะครับคือเลขแปดนะครับ สองบวกสองกันมันบวกกันเกินสองครั้งนะครับ เกินหนึ่งครั้งเนาะก็จะทดแล้วก็มาดึงมานะครับก็เป็นสี่นะสี่บวกแปดนะครับก็จะเป็นสิบสองนะตัวหลัง นะครับนะบวกสองคงที่นะครับ ก็จะเป็นสี่นะครับ บวกหนึ่งคงที่นะครับก็จะเป็นห้านะครับ บวกด้วยนะครับสามคงที่ก็จะเป็นแปดนะครับ ดังนั้นนะครับหลักหน่วยสูตรที่เทียบชนนะครับของเราก็คือสองสี่ห้าแปดนะครับ สองสี่ห้าแปดนะครับ ตัวชนนะครับสมาชิก ทุกท่านนะก็คือสองและ ห้านะครับตัวชนของเรานะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สองและห้านะครับตัวชนนะครับ สอง และห้านะครับนี่นะครับ จะมาไหมนะครับในงวด ประจำวันที่สิบหก ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะเราได้สองกับห้าในสูตรหลักหน่วยบนเดี๋ยวกลับไปที่หน้าแรกกันนะครับนะหน้าแรกนะครับดังนั้นนะครับ ในสูตรหลักหน่วยบนของเรานะครับนะ สูตรหลักหน่วยบนของเราก็จะได้ที่เลข สองและเลขห้านะครับนะ สองกับห้านะครับแล้วก็ ใช้งวดแรกนะครับนะอันนี้เป็นของวันที่สิบหกนะครับ สิบหก หกนะครับ ใช้งวดแรกเลยนะครับนะ ดูด้วยนะงวดแรกนะครับนะเริ่มใช้งวดแรกนะครับสอง เลขสองกับห้านะครับ จับคู่กับสูตรหลักสิบบนตัวเดียวของเราที่ได้นะครับใครดูนะครับถ้าใครได้ดูนะ ถ้าใครได้ดูนะครับก็จะ เห็นนะครับว่า เราได้เลขอะไรนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าให้แอดจับคู่ก่อนก็จะอยู่ประมาณที่ หกสองนะครับ หกห้านะครับจับคู่ให้เบื้องต้นนะครับทุกท่านนะ ก็เป็นสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับง่ายๆนะครับก็ลองพิจารณาดูนะก็เป็นสูตรใหม่ด้วยครับจะนำไปใช้ก็ไต่ตรอง ใช้ดุลพินิจด้วยนะทุกท่านนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะแอดก็ให้มาเป็นแนวทางนะครับอ่ะ ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้แหละนะครับทุกท่านนะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีก็แล้วกันนะครับ